ครับเรายังคงติดตามเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวอย่างใกล้ชิดนะครับโดยม็อบชาวนาก็เตรียมบุกสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมที่เมืองทองธานีนะครับเพื่อเร่งรัดให้รัฐบาลเร่งจ่ายเงินรับจำนำข้าวขณะที่บรรยากาศการชุมนุมโดยรวมนะครับชาวนายังคงปักหลักชุมนุมอย่างต่อเนื่องโดยมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพาณิชย์คอยดูแลความเรียบร้อยครับ สำหรับบรรยากาศการชุมนุมของม็อบชาวนาที่กระทรวงพาณิชย์นะครับเพื่อกดดันให้รัฐบาลเร่งจ่ายเงินจำนำข้าวคืนให้กับชาวนาตลอดทั้งวัน พบว่าชาวนาที่มาร่วมชุมนุมค่อนข้างบางตาเนื่องจากส่วนหนึ่งได้เดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาเพื่อสับเปลี่ยนกันมาชุมนุมทำให้มีชาวนาเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ยังคงปักหลักชุมนุมค้างคืนที่กระทรวงพาณิชย์ ขณะที่บนเวทีมีตัวแทนชาวนาทยอยขึ้นปราศัยระบายความในใจพร้อมโจมตีรัฐบาลและโครงการรับจำนำข้าวอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงบ่ายนะครับนายวุฒิชัยดวงรัตน์รองปลัดกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ได้เดินทางมายังพื้นที่การชุมนุมเพื่อดูแลความเรียบร้อยภายในพื้นที่ชุมนุม โดยนายวุฒิชัยกล่าวว่าเป็นการดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้แก่กลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่ปักหลักชุมนุมค้างคืนที่กระทรวงพาณิชย์ได้อยู่อย่างถูกสุขลักษณะอนามัยครับ
ณตอนนี้ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยในเรื่องสุขอนามัยเนี่ยเราคุยกันตลอดเวลานะครับ ในเรื่องของ การดูแลมวลชนให้สามารถที่จะอยู่ได้อย่างถูกสุขอนามัยนะครับ เราคุยกันตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับ ความสะอาดเมื่อกี้เราเพิ่งสั่งให้คนมาไล่น้ำเพราะเลยรับทราบว่ามียุงนะครับ เราก็ทำให้มันดีที่สุดนะครับ
ขณะเดียวกันจากการสอบถามชาวนาที่เดินทางมาชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งจ่ายเงินค่าข้าวให้กับชาวนาถึงมาตรการความช่วยเหลือที่รัฐบาลได้เร่งดำเนินการอยู่ในขณะนี้ทั้งในส่วนของการขอความร่วมมือโรงสีข้าวในการรับจำนำใบประทวนเพื่อให้ชาวนาได้มีเงินมาใช้จ่ายนั้นชาวนาส่วนใหญ่ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือของรัฐบาลโดยเข้าใจว่าจะต้องแบกรับอัตราดอกเบี้ยจากการกู้ยืม ขณะที่นายสุวรรณคงเจริญชาวนาจากจังหวัดกาญจนบุรีบอกนะครับว่าการเปิดให้โรงสีรับจำนำใบประทวนของเกษตรกรถือเป็นอีกทางเลือกที่ชาวนาสามารถนำเงินออกมาหมุนเวียนก่อนก็พร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการดังกล่าวครับ
แลไกลไป มันเลยไม่ตรงมันมืดมนเพราะชาวนามัน ไอ้การนี้ถ้าไปต้องโอนไปตรงโน้นตรงนี้ มันเลยยืดเยื้อยาวไป ใช่มันเลยขั้นตอนมันเลยงงมันไม่ชัดเจนนะ ถ้าเกิดว่าเขาร่วมจริงๆ ถ้าส่วนมากเขาร่วมถ้าไม่มีที่เลือกก็ต้องเอา เพราะถ้าไม่มีที่เลือกจริงๆนะไม่มีที่จะเอาก็ต้องเอา เพราะว่า มันไม่งั้นไม่มีเงินลงทุนทำใหม่
อย่างไรก็ตามในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการเคลื่อนขบวนจากกระทรวงพาณิชย์ไปยังกระทรวงยุติธรรมเพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนกรณีที่รัฐบาลฉ้อโกงชาวนาจากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนต่อไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเมืองทองธานีเพื่อเรียกร้องและกดดันให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบเกี่ยวกับเงินที่ยังค้างชำระชาวนาอยู่หรือไม่เช่นนั้นนายกรัฐมนตรีควรลาออกจากตำแหน่งเพื่อให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารจัดการต่อไปครับ